สวัสดีค่ะหลังจากมีเพจชื่อดังโพสต์คู่รักมีสิทธิ์ลุ้นรีเทิร์น ทุกคนก็มุ่งประเด็นไปที่คู่ของเบสตงตงซึ่ง หลังจากเลิกรากันยังไม่ถึงเดือน แต่งานนี้อาจจะมีคนผิดหวัง เมื่อน้องเบสมาออกรายการร้องกับซีก็มาให้สัมภาษณ์ในรายการของพี่ซีว่า มีคนทักมาคุยแล้วแต่น้องเบสก็ ขอ เห็นหน้ากันก่อนค่อยมาจีบ เรียกได้ว่าน้องเบสของเรา ใจเด็ดจริงๆค่ะรักจริงเลิกจริงไม่คิดหันหลังกลับไปต้องอย่างนี้สิน้องเบส เป็นกำลังใจให้น้องเบสนะคะและรายการนี้น้องเบสยังมาร้องเพลงหยดน้ำตา คู่กับพี่ซีร้องได้เพราะซึ้งมากๆเลยค่ะ
กันหน่อย
ได้ค่ะ
ร้องเพลงอะไร
หยดน้ำตา
รู้ไหมเนี่ยว่าเพลงนี้มันร้องยากเนี่ย
รู้ค่ะก็เลยอยากร้อง
คงเป็นเพราะแรงโน้มถ่วง ที่ทำให้น้ำตาฉันร่วงหล่นลงมาแตกสลายลงไป อย่างที่ฉันแตกสลายไปทั้งหัวใจ ก็ไม่ต้องบอกที่เป็นอย่างนี้ว่าเป็นเพราะใคร ฉันไม่โทษหรอกที่เธอทำให้ฉันต้องเสียใจ
แค่ในตอนนี้ก็ยังเป็นฉันที่ลืมไม่ได้เหมือนเดินมาตั้งไกลสุดท้ายเดินกลับไปเริ่มใหม่
อยากหยุดมันเอาไว้ที่ดวงตา จะไม่ให้มันไหลลงตรงนั้น
ต้องทำไงถ้าเธอนั้นหันมาได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องให้ร้องให้หมดใจ
น้ำตา